ไร้ใจ อี พี สี่ ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ ไลอันเหลือบมองอดัมแวบหนึ่ง ก่อนหันหน้าไปมองด้านนอกหน้าต่างรถยนต์ด้วยสายตาเย็นชา ขณะที่อดัมกำลังขับรถมุ่งหน้าไปยังบ้านของไรอันท่ามกลางค่ำคืนอันเงียบงัด ผมขับรถไปด้วยสีหน้าเรียบเฉย ทันทีที่เห็นสัญญาณไฟแดง อดัมก็เหยียบเบรกจนกระทั่งรถหยุดสนิท ผมกับไลอันยังคงอยู่ในรถคันเดิม แต่บรรยากาศรอบๆในตอนนี้ผมกลับรู้สึกไม่คุ้นเคย สองมือของผมยังคงวางอยู่บนพวงมาลัย อดัม คืนนี้นายจะค้างกับฉันไหม ไรอันเอ่ยถามหลังจากที่เปิดประตูรถออกไปแล้ว ผมตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ผมกลับห้องของตัวเองดีกว่าครับบอส นี่กุญแจรถของบอสครับ ผมยื่นกุญแจคืนให้อีกฝ่าย นายไม่เปลี่ยนใจค้างกับฉันจริงๆหรืออดัม ไลอันย้ำถามอีกฝ่ายอีกครั้ง ทว่าอดัมกลับยังคงเอาแต่นิ่งเงียบ ผมน่าจะสังเกตไลอันที่เดี๋ยวก็อ่อนโยนกับผม เดี๋ยวก็เดือดดาล เดี๋ยวก็ผลักไส แต่ก่อนผมมัวแต่หน้ามืดตามัว จนไม่ได้สนใจรายละเอียดเหล่านี้ กระทั่งคนแล้วคนเล่าที่ผ่านเข้ามาเป็นคู่ขาของไรอัน แต่ละคนเริ่มทำให้ผมตาสว่างมากขึ้น ในตอนนั้นเอง ไลอันคว้าตัวของผมเข้าไปกอด กระทั่งอ้อมกอดเดิม แต่ทว่าไม่อบอุ่นเช่นแต่ก่อนนี้ เอาเถอะ ฉันจะไม่บังคับนายนะอดัม เดินทางโดยปลอดภัย ไลอันสังเกตปฏิกิริยาตอบสนองของอดัมที่มีต่อตนเองไม่เหมือนเช่นเคย สาเหตุคงเป็นเพราะผู้หญิงคนนั้นแน่ เธอเป็นปัญหาของเขาจริงๆ พอคิดถึงผู้หญิงคนนั้น ก็รู้สึกเย็นวาบในอก คำพูดของโจเซฟเตือนผมตลอดเวลา ตอนนี้ผมต้องทำยังไงกับความรู้สึกของตนเองบ้าง ผมรู้ว่าโจเซฟปรารถนาดี แต่คำพูดของเขามักดันจี้ใจดำของผมอยู่เสมอ จนทำให้ผมไม่ค่อยอยากรับฟังคำเตือนเขาเลย ผมมักฝันลมๆแล้งๆ เพื่อจะขออยู่เคียงข้างไลอันไปแบบนี้ก็พอ มันควรถึงเวลาแล้ว ที่ผมควรตัดใจ ทำไมสีหน้านายวันนี้ดูแย่แบบนี้ล่ะอดัม หากใครมาพบนายเข้าตอนนี้แล้วก็ เขาคงเข้าใจผิด คิดว่าฉันเป็นเจ้านาย ที่แย่มาก ใช้งานลูกน้องจนกระทั่งมีสภาพเป็นแบบนี้ โจเซฟใช้น้ำเสียงห่วงใยพูดกับผม เขายื่นมือมาแตะหน้าผากของผม ทำไมถึงได้ตัวเย็นเฉียบขนาดนี้ล่ะ นายยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม โจเซฟดึงมือออก ก่อนหน้าเขายังเห็นอีกฝ่ายดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่ แต่ทว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะ โจเซฟคิดภายในใจของตนเอง อดัมนิ่งสงบ อย่างที่เขาเองก็รู้สึกแปลกใจ โจเซฟถอนหายใจ ยิ่งเงียบ ยิ่งน่ากลัว มีอะไรนายก็พูดออกมา ให้ฉันช่วยรับฟังได้นะอดัม อย่าเก็บความทุกข์ไว้คนเดียว โจเซฟเอ่ยถามพร้อมยื่นมือไปตบไหล่ของอดัม เมื่อเห็นอดัมนิ่งเงียบไม่พูดอะไร โจเซฟจึงเอ่ยถึงเรื่องราวในอดีตของตนเองให้กับอีกฝ่ายฟัง เมื่อก่อนสมัยฉันเป็นวัยรุ่น ฉันมีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง นิสัยของเขามุทะลุ ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาทำให้กับคนที่เขารัก เรียกได้ว่าคลั่งรัก ไม่ว่าคนคนนั้นต้องการอะไร เขาก็พร้อมจะบันดาลทุกสิ่งให้ แม้กระทั่งยอมสละไตของตัวเองก็ยอม มอบให้กับอีกฝ่ายโดยไม่ลังเล เลยสักนิด อดัม นายว่าเพื่อนของฉันคนนั้นโง่ไหมล่ะ ผมสบตาโจเซฟเข้าอย่างจัง ภายในดวงตาคู่นั้น หากไม่ได้สังเกตให้ดีๆแล้วแล้วก็ คงไม่เห็นน้ำตาที่คลอปริ่มๆ แต่เพียงไม่นาน โจเซฟก็เงยหน้าขึ้น เขาคงไม่อยากให้ผมเห็นน้ำตาของเขาไหลออกมา ผมสัมผัสได้ว่าเพื่อนคนนั้นของโจเซฟสำคัญต่อเขามาก เหตุผลที่เขาห่วงผม คงเพราะสภาพของผมราวกับกระจกสะท้อน ให้โจเซฟนึกถึงเพื่อนคนนั้น อย่างน้อย ตอนนี้ไลอันก็ไม่ได้ร้องขอไตข้างหนึ่งจากผม โจเซฟยิ้ม ก็ไม่แน่นะ เขาอาจจะขอหัวใจนายไว้ในกำมือของตัวเองก็ได้ ผมหัวเราะไม่ออกกับมุกนี้ของโจเซฟ ดูท่าว่าตอนนี้ ผมจะตื่นจากฝันเร็วกว่าเพื่อนของคุณนิดหน่อย ผมไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่ข้างไลอันแบบนี้ แล้วทนต่อไปได้อีกนานขนาดไหน โจเซฟพยักหน้า แล้วนายตัดสินใจจะทำยังไงต่อล่ะ ทนอยู่ที่นี่ หรือจะยอมไปจากที่นี่ล่ะ ผมถอนหายใจเฮือกใหญ่ ผมออกแล้ว ผมจะไปทำงานที่ไหนล่ะครับ สมัยนี้เงินเดือนดีๆ ก็ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆ โจเซฟเอ่ยถามเพื่อให้แน่ใจอีกครั้ง หากนายตัดสินใจจริงแล้วก็ ฉันพอจะแนะนำบริษัทสักที่ให้นาย ถือว่าฉันแนะนำนายในฐานะเจ้านายของนายก็แล้วกันนะอดัม ผมพยักหน้าตอบตกลง คงเป็นเพราะผมตาสว่างได้เร็วกว่าเพื่อนของโจเซฟ ทำให้ผมตัดสินใจก้าวเดินต่อไปโดยไม่ยึดติดอยู่ที่ไรอันอีกต่อไป หนึ่งปีต่อมาผมได้ทำงานในบริษัทนี้ จนสามารถปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้ คนแรกที่ต้องขอบคุณคือโจเซฟ ที่เขาแนะนำบริษัทแห่งนี้ให้กับผมรู้จัก ถึงแม้เป็นเพียงบริษัทเล็กๆก็ตาม แต่บรรยากาศในการทำงานนั้นอบอุ่นเป็นกันเอง จนผมลืมความกดดัน การชิงดีชิงเด่น เพื่อให้ได้เป็นคนโปรดของเจ้านาย ไม่ได้เจอนายนาน ตอนนี้นายคงปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้แล้วสินะอดัม ฉันมองนายตอนแรกเกือบจำนายไม่ได้เลยด้วยซ้ำ โจเซฟเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม ผมเองก็แทบจำโจเซฟไม่ได้เช่นกัน เราสองคนเหมือนกันตรงที่ ผ่านความเจ็บปวดคล้ายกัน เย็นวันนี้นายว่างไหมล่ะ ฉันเลี้ยงเอง นายแค่ไปดื่มเป็นเพื่อนฉันได้ไหม โจเซฟเอ่ยถาม คงต้องไว้คราวหลังละครับ โจเซฟ วันนี้ผมมีนัดแล้ว อดัมโบกไม้โบกมือให้กับใครบางคน ชายหนุ่มรูปร่างสูงเพรียวเดินเข้ามา ใบหน้าหล่อเหลา มาพร้อมกับรอยยิ้มสดใส ขอโทษที่ให้รอนะ พวกเราไปกันเลยดีกว่า ชายหนุ่มพูดพร้อมกุมมือของอดัม เดี๋ยวก่อนสิ นี่ฉันจะแนะนำนายให้รู้จักกับโจเซฟ โจเซฟครับ นี่แฟนของผม เขาชื่อว่าเลน โจเซฟมองดูความหวานชื่นของทั้งคู่ตรงหน้า เขารู้สึกดีใจ กับการตัดสินใจเดินออกมาจากไลอันของอดัมที่ทำให้อดัมได้เจอกับความรักครั้งใหม่ หากเพื่อนคนนั้นของเขา พร้อมที่จะก้าวเดินออกมาอย่างกล้าหาญเช่นเดียวกันแบบนี้ ป่านี้คงได้พบกับความสุขอย่างแน่นอน โจเซฟจับมือทักทายเลนก่อนเอ่ยล่ำลาทั้งคู่ เลนถาม นี่ คนนี้หรือเปล่าที่อดัมเคยบอก ว่าเขาเป็นคนช่วยชี้แนะ ให้นายลองทำงานที่บริษัทนี้น่ะ ใช่ โจเซฟเป็นคนแนะนำผม หากไม่ได้เขาแล้วก็ป่านี้ผมคงยังต้องเป็นเลขาอยู่ แววตาเลนเป็นประกายแวววาว ทำไมไม่บอกผมล่ะ ว่าเคยเป็นเลขามาก่อน รู้ไหมผมเพิ่งนึกได้ว่าที่บริษัทของผมกำลังประกาศรับสมัครเลขาเพิ่มอยู่พอดี สนใจไหม ไม่ล่ะ อยู่ห่างกันแบบนี้แหละดีแล้ว คุณจะได้คิดถึงผมบ่อยๆยังไงล่ะ ถึงแม้เลนจะเอ่ยพยายามตื้อให้ผมไปทำงานด้วยก็ตาม แต่ผมกลับรู้สึกว่าทำงานคนละที่ย่อมดีกว่า เขาจะได้มีเวลาเป็นส่วนตัวของเขา ผมไม่อยากควบคุมหรือบงการอะไร เหมือนอย่างเช่นที่ผมเคยเจอมาก่อน เลนทำหน้าเซ็งๆ ผมผลักเลนเบาๆ ให้เขารีบไปขึ้นรถสักที เกือบหนึ่งชั่วโมง กว่าพวกเราจะมาถึงร้านอาหารที่จองไว้ เสียงจอแจและเสียงดนตรีภายในร้านทำเอาผมต้องหันไปถามคนข้างกาย แน่ใจนะว่าพวกเราจะทานที่ร้านนี้ เลนพยักหน้าพร้อมส่งรอยยิ้ม อาหารที่ร้านนี้อร่อย อาจจะมีเสียงดังบ้าง คงไม่เป็นไรใช่ไหม ผมได้แต่ถอนใจ เอาเถอะ ลองดูสักหน่อยก็แล้วกัน ผมได้ลิ้มลองรสชาติของอาหารแล้ว ต้องยอมรับว่าร้านนี้อร่อยจริงๆ ผมค่อนข้างแปลกใจที่ไม่คิดว่าจะเจอกับไรอันอีกครั้ง ภายในร้านอาหารแบบนี้ เขาส่งยิ้มให้ ผมพยักหน้าตอบ ผมไม่รู้ว่าเขามาร้านนี้ได้ยังไง เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างผมกับไรอันรวดเร็ว เกินกว่าที่สมองผมจะประมวลวิธีได้ทัน ผมอาจจะแกล้งทำเป็นไม่รู้จักกับไรอันก็ได้ หากฝ่ายไม่เดินมายังโต๊ะที่ผมนั่งอยู่ ผมรู้สึกลังเลอยู่บ้าง ไลอันพูดยิ้มยิ้ม ไม่ได้เจอกันเพียงไม่เท่าไหร่ ตอนนี้นายดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะอดัม บอสก็พูดเกินไป ผมยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนเลย ไลอันหัวเราะร่วน ตอนนี้ฉันไม่ใช่เจ้านายของเธอแล้ว หากเจอกันอีกครั้ง นายเรียกฉันว่าไลอันก็ได้ ฉันหวังว่าคราวหน้าฉันจะเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวนายเอง จังหวะนั้น เลนเอ่ยถามผมเบาๆ ใครเหรอ ดูเหมือนผมหากไม่แนะนำไลอัน เลนก็คงอยากรู้จักอยู่ดี บอสที่ผมเคยทำงานเป็นเลขาของเขาน่ะ อ๋อ สวัสดีครับ ผมเลน ผมเป็นแฟนของอดัม ผมรู้สึกชะงักไปพักหนึ่ง สีหน้าของไลอันไม่ได้บ่งบอกถึงอารมณ์ใดๆ เขาแนะนำตัวของตนเองตอบ ผมไลอัน ยินดีที่ได้รู้จัก ผมรู้สึกจริงๆว่าเลนดูน่ากลัวมาก เวลาจ้องมองไลอัน ทว่าพักหนึ่งไลอันก็ขอตัวกลับไปอย่างโต๊ะของตนเอง ผมผ่อนลมหายใจโล่งอก แต่แล้วสายตาของเลน จ้องมองผมราวกับจับพิรุธ ต่อไปห้ามไปเจอไลอันอีก ผมไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไร หัวใจของผมอดสั่นสะท้านไม่ได้ ทั้งที่ผมไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องของไลอันให้เลนฟังเลยสักครั้ง เลนกระแอมออกมาทีหนึ่ง ฉันแค่รู้สึกไม่ชอบขี้หน้า หมอนั่นเท่านั้น ผมพยักหน้ารับงงๆ หลังจากลังเลอยู่หลายวินาที ผมก็ตัดสินใจคุยกับเลนให้รู้เรื่อง ไหนๆพวกเราก็คบกันอย่างเปิดเผย ผมไม่อยากให้เลนต้องมารู้ภายหลัง ผมเคยเป็นคู่นอนของไลอันมาก่อน ความเงียบเข้าครอบคลุมอยู่หลายวินาที กว่าเลนจะเอ่ย แล้วยังไง ในเมื่อเรื่องในตอนนั้นเป็นแค่อดีต ผมแปลกใจกับคำตอบของเลน ฉันเองก็เคยคบกับคนอื่นมาก่อน ที่จะคบกับอดัม นายอยากรู้ไหม ว่าฉันคบกับใครมาบ้าง ผมส่ายศีรษะ เห็นไหมล่ะ นายยังไม่อยากสนใจ เรื่องที่ผ่านมาในอดีตของฉันเลย แล้วฉันจะไปสนใจเรื่องในอดีตของนายทำไม นั่นสินะ เหตุผลง่ายนิดเดียว ทั้งผมและเลนต่างก็คิดว่าพวกเราควรเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความสุขในตอนนี้มากกว่าโหยหาเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต จบบริบูรณ์